ว่าที่ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรตีเนียน แล้วแอบส่งสัญญาณ หักหลังนายเศรษฐาทวีสินให้ชนกับกลุ่มห้านายพล ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ท่านกำลังซุกผีบ้าใส่หมาวอสมาชิกวุฒิสภาหมดอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แต่เขากำหนดไทม์ไลน์ในการประชุมว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินโยบายดิจิทัลวอลเล็ตไว้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หลังจากที่สมาชิกวุฒิสภาหมดอำนาจแล้ว จบแล้วครับ หมายถึงว่าเศรษฐาสู้ เศรษฐาสู้ในงานนี้ เศรษฐาเดินหน้าเดินหมากเดินเกม ไม่สนดิว ไม่สนดิว ไม่สนข้อตกลง ใครจะไปตกลงว่ายังไง ว่าเขาจะต้องออกในเดือนมีนาคม ไม่สน เขาไม่สนครับใครจะเป็นผู้รับประกัน นายหญิงบ้านจันทร์เป็นผู้รับประกัน ไม่สน เพราะเขาบอกแล้วไง ว่าเขาไม่ได้หมู เหมือนนายสมัครสุนทรเวช เขาไม่ใช่ท่านสมัคร เขาชื่อเศรษฐาทวีสิน ไม่ใช่ชื่อสมัครสุนทรเวช และเขาบอกว่าเขาไม่มีวันลาออก ทำไมเขาต้องลาออกปัญหาใหญ่ก็จะไปตกอยู่ที่ใครครับ ก็ไปตกอยู่ที่คนรับประกันข้อตกลงนี้ไง ดิวลับดิวเลิฟนี่ไง นายหญิงบ้านจันทร์เป็นผู้รับประกันข้อตกลงนี้ วี ไอ พี หนึ่งก็ไม่รู้ทำยังไง แต่ วี ไอ พี หนึ่งก็อยากจะให้เศรษฐานี่ลุย เพราะตัวของ วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยต้องการที่จะหักดิวนี้อยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้คนอย่างนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไม่ต้องการให้คนอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก เขาต้องการให้คนจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือสองคน ก็คือนายเศรษฐากับอุ๊งอิ๊งนี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เขาไม่เคลื่อนออกมาข้างหน้า ในการที่จะหักดิวเอง แอบซ่อนอยู่ ฉวยใช้ พฤติกรรมฉวยใช้อีโก้ฉวยใช้ ลักษณะนิสัยของนายเศรษฐาทวีสิน อ่านว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยเมื่อบอกว่าตัวเองไม่หมูเหมือนนายสมัคร เขาไม่ใช่นายสมัครสุนทรเวช แล้วยืนยันว่าไม่ลาออกดังนั้นก็ แอบหนุนไง แอบหนุนให้เศรษฐาทวีสินลุกขึ้นมาชนกับกลุ่มห้านายพล ถ้าเศรษฐา สามารถหักดิวได้ หรือมีข้อตกลงพิเศษแล้วเศรษฐาจะเป็นนายกต่อไปก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยนายกรัฐมนตรียังอยู่ในพรรคเพื่อไทย นี่คิดแบบ ไม่กินร่วมนะ คิดแบบกินแบ่ง อย่างน้อยนายกรัฐมนตรียังอยู่ ใน คนของพรรคเพื่อไทย ก็ต้องดูครับ ว่าที่ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ตีเนียน แล้ว แอบส่งสัญญาณ ผลักหลังนายเศรษฐาทวีสินให้ชน กับกลุ่ม กับกลุ่มห้านายพล ให้ชนเลย ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ ดอกเตอร์ทักษิณ ท่านกำลัง ซุกผีบ้า ใส่หมาวอ ท่านเข้าใจไหมครับ ซุกผีบ้า ใส่หมาวอ ก็คือผลักผีบ้า ให้ไปกัดกับหมาบ้าน แล้วตัวเองก็นั่งดูอยู่ เพราะมันบ้าด้วยกันทั้งสองนี่คนก็บ้าหมาก็บ้าก็กัดกันไปเลย นี่ แต่คนที่หนักใจที่สุดตอนนี้ก็ นายประกันนั่นแหละครับผู้รับประกัน เศรษฐาเนี่ยเหนือกว่าหนึ่งปีทักษิณนี่เป็นจริงนะ หลายคนก็ยอมรับว่า ในสถานการณ์วิกฤตนี้เนี่ยเศรษฐาประคองสถานการณ์ได้ดี กว่าดอกเตอร์ทักษิณ เหนือกว่า และในสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้เนี่ย เศรษฐาทวีสินยังควบคุมให้ รัฐ ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ให้เราจับตาดู การเดินหมากทางการเมืองครั้งนี้ ของดอกเตอร์ทักษิณ และ นายเศรษฐาทวีสิน เขาจะสามารถ หักดิว กับกลุ่มดีฟสเตทห้านายพลได้หรือไม่ น่าสนใจนะครับ ถ้าหากได้อำนาจทางการเมืองแบบเบ็ดเสร็จ จะตกอยู่ในพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยก็จะครองอำนาจต่อไปอย่างยาวนาน จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไป ส่วนจะชนะเลือกตั้งหรือไม่ เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ในเดือนมีนาคมนี้มันครบดีล ครบดีล ดังนั้นต้องมาดูว่า เศรษฐาจะสามารถหักดีลได้ไหม ถ้าเศรษฐาสามารถหักดีลที่กำหนดว่าตัวเองต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแค่หกเดือนได้เนี่ย สถานะทางการเมืองของเศรษฐาทวีสินจะขึ้นมา มีอำนาจเหนือกว่าดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร สามารถที่จะทำข้อตกลงสามารถที่จะดีล กับกลุ่มดีฟสเตทห้าในพลได้โดยไม่ต้องผ่าน ดอกเตอร์ทักษิณ ก็สร้างตัวสร้างตนขึ้นมาครับ พรรคเพื่อไทยก็จะเริ่ม มีการขยับ จากที่ต้องฟังนายใหญ่ ฟังชั้นสิบสี่ฟัง วี ไอ พี หนึ่งฟังดอกเตอร์ทักษิณคนเดียวเนี่ย เสียงของนายเศรษฐาทวีสินจะดังขึ้น เสียงของนายเศรษฐาทวีสินจะกำหนดความเป็นไปของพรรคเพื่อไทย ในเดือนมีนาคมนี่แหละครับ หรือว่าก่อนสงกรานต์นี่แหละจะเป็นบทพิสูจน์ว่าตัวนายเศรษฐาทวีสิน จะสามารถมีเสียงที่ดัง ในพรรคเพื่อไทยจนกระทั่งกบเสียงของดอกเตอร์ทักษิณได้หรือไม่ ไม่ต้องพูดเลยครับ อุ๊งอิ๊งก็กลายเป็น โคโดโมะ เด็กน้อยทางการเมืองไปแล้ว วันนี้ไม่มีผลอะไรเลยต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ลูกสาวของดอกเตอร์ทักษิณกลายเป็นเด็กทางการเมืองเป็นโคโดโมะทางการเมืองเป็น เด็กผู้ไร้เดียงสา ถ้าไม่มีพ่อก็หมดน้ำอิ้ว ยิ่งพ่อ เสียงไม่ดังเหมือนแต่ก่อน มีเสียงของเศรษฐาทวีสิน ดังขึ้นมาเทียบเท่ากันหรือบางสถานการณ์ เสียงดังกว่า จบไปแล้วครับ จบไปแล้ว อุ๊งอิ๊งชินวัตรจบไปแล้ว ก็ต้องดูกันครับว่า ในเดือน มีนาคม ต่อเดือนเมษายนนั้น เศรษฐาทวีสินจะขึ้นมาอยู่เหนือดอกเตอร์ทักษิณได้หรือไม่ ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชนเลย เพราะเพื่อไทยวันนี้ ไม่ใช่พรรคที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน เพื่อไทยวันนี้เขาทำเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของเขาเอง เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาไว้ซึ่งอำนาจทางการเมือง และทำเพื่อให้มีอำนาจทางการเมืองต่อไปแค่นั้น โนสน โนแคร์ประชาชน แต่ต้องพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง จะได้รู้ว่าเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ จะได้เห็นภาพจริงทางการเมืองไงครับ ไม่ต้องเห็นภาพลวงตา ความเป็นจริงทางการเมืองวันนี้ คือการต่อสู้กันเพื่อให้ตนเองมีอำนาจ ที่สมบูรณ์ ไม่ใช่การต่อสู้กันเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ที่สมบูรณ์ ก็ฝังไว้ ในจิตใต้สำนึกของเราแหละครับว่าพรรคการเมืองนี้ มันก็เป็นเช่นนี้แหละ ดังนั้น ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็ ตัดสินใจเอาก็แล้วกัน ว่า เราจะยังอุ้มชูยังสนับสนุนพรรคการเมืองที่มีลักษณะอย่างนี้ต่อไปหรือไม่ ทิ้งให้คิดไว้นะครับ เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เป็นข้อมูลทางลึก ที่นำเสนอให้ท่านทราบ ในวันนี้